อย่างที่หนึ่งคุณค่าศิลปะเนี่ยอยู่ที่ตัวงานชิ้นนั้นเอง หมายถึงอะไร หมายถึงว่างานชิ้นนั้นอาจจะเป็นชิ้นที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ศิลป์ เป็นชิ้นที่มีความงดงามอันเป็นที่ประจักษ์ หมายถึงว่าใครมาดูก็คือสวยสุดยอดอะไรก็แล้วแต่ คุณค่าอีกอันหนึ่งเป็นคุณค่าเฉพาะตัวที่ศิลปะมีกับผู้ครอบครองหรือผู้ชม บางครั้งก็นึกว่าเหมือนเขาเขาคุยกันได้ด้วยนะ แล้วก็เราก็อยู่ในนั้นด้วย ร่วมกับเขาเป็นหนึ่งในคนที่คุยกับพวกเขาด้วย ก็เป็นอะไรที่ที่มันก็สนุกดีที่คิดอย่างนั้น เสริมคุณ คุณาวงศ์เป็น art lover ก็เพราะว่าความเป็น art lover มันเลยทำให้เราชอบศิลปะตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเราไม่ได้สะสมนะครับ ผมมาสะสมศิลปะเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนอายุสัก สามสิบ เศษๆจากความชอบมาสู่การสะสม จากการสะสมมาสู่ศูนย์ประติมากรรมกรุงเทพ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ประติมากรรม แล้วก็ถึงวันนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆของชีวิตนิดนึง เราก็ ควบแน่นทุกอย่างทั้งคอลเลกชันทั้งความชอบในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ ความชอบหลายๆอย่างนะฮะรวมทั้งศิลปะประติมากรรม ศิลปะ painting ภาพพิมพ์ต่างๆ เลยควบแน่นมาเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์สำหรับอยู่อาศัยเอง แต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะมีสักหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ที่จะแบ่งปันให้คนได้ได้ enjoy หรือได้ทดสอบว่าเขาจะชอบมุมไหนหรือชอบอะไรในรสนิยมเดียวกับเราบ้าง เราก็เลยได้เปิดเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์คุณาวงศ์ขึ้นมาครับ ชิ้นงานทั้งหมดประมาณพันชิ้นนะฮะเป็นคนชอบหลากหลายนะความเราความหลากหลายก็เลยมาอยู่ด้วยกันนะบางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่าห้องหลายๆห้องของเราก็จะต้องแต่งแบบการผสมผสานระหว่างเฟอร์นิเจอร์หลายชนิดหลายสมัยหลายอายุมามานั่งอยู่ด้วยกัน บางครั้งก็นึกว่าเหมือนเขาเขาคุยกันได้ด้วยนะแล้วก็เราก็อยู่ในนั้นด้วยร่วมกับเขาเป็นหนึ่งในคนที่คุยกับพวกเขาด้วย ก็เป็นอะไรที่ที่มันก็สนุกดีที่คิดอย่างนั้น จริงๆแล้วชิ้นงานที่จะเป็นชิ้นเด็ดของแต่ละคนบางทีมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะแต่ว่าโดยทั่วๆไปผมก็แนะนำให้มาชมห้องครูดที่ปั้นโดยอาจารย์ศิลป์พิรศรีและศิษย์ซึ่งก็เป็น ชิ้นงานที่ประเมินค่าไม่ได้เป็นศิลปะในยุคคณะราษฎรที่สำคัญที่สุดนะฮะแล้วก็ชิ้นงานเป่าขลุ่ยที่ชื่อว่าพระพายพระพายคือเทพเจ้าแห่งลมนะฮะของอาจารย์จักรพันธ์โปรเชกฤษนี้ก็น่าจะมาดูแล้วก็หรือต้องเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาสมัยปราสาทปราสาททองนะฮะในตู้พระธรรมอันนี้ก็น่าจะมาดูเนี่ยฮะคือก็จะมีของที่หลากหลายนะฮะหรือห้องเล้าที่เป็นการผสมผสานกับ interior architecture นะฮะแล้วก็มีงาน surrealist อันนี้เป็นรวมๆเป็นห้องนะมีงานศิลปะเหนือจริงอยู่ในนั้นทั้งหมดอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ชอบของคนที่มาดูเป็นส่วนใหญ่ สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคุณค่าศิลปะเนี่ยอยู่ที่ตัวงานชิ้นนั้นเอง หมายถึงอะไร หมายถึงว่างานชิ้นนั้นอาจจะเป็นชิ้นที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ศิลป์ เป็นชิ้นที่มีความงดงามอันเป็นที่ประจักษ์ หมายถึงว่าใครมาดูก็คือสวยสุดยอดอะไรก็แล้วแต่ เป็นชิ้นที่หายาก เป็นซีรีส์ที่มีน้อย เป็นศิลปินชื่อก้องนะนั่นคือคุณค่าอันหนึ่ง คุณค่าอีกอันหนึ่งเป็นคุณค่าเฉพาะตัวที่ศิลปะมีกับผู้ครอบครองหรือผู้ชม อันนี้อันนี้อาจจะมีนัยยะที่ที่เหนือกว่า หรืออาจจะเท่าๆอย่างน้อยเท่าๆกัน ก็คือ ศิลปะบางชิ้น เช่น รูปปั้นที่มีคนสองคน อาจจะทำให้เรานึกถึงว่าเราเคยมีฝาแฝดซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอะไรสมมตินี้นะฮะที่จากไปศิลปะนั้นก็จะมีคุณค่ากับเราเป็นเป็นเหมือนกับ private เป็นเรื่องเฉพาะส่วนตัว ศิลปะมันมีสองมิติแบบนี้เสมอครับก็อยากจะฝากถึงศิลปินรุ่นใหม่ว่าไม่ต้องรีบร้อนในการที่ว่าต้องสร้างงานมาจำนวนเยอะนะฮะแล้วก็ใช้เวลาในการบ่มเพาะตัวเองเมื่อเมื่อทำงานออกมาแล้วก็พยายามทำเป็นชุดชุดเล็กๆก็ได้ฮะห้าชิ้นสิบชิ้นเจ็ดชิ้นอะไรก็แล้วแต่พยายามจะ เอ่อ challenge ตัวเองที่จะไปสู่ขอบเขตใหม่ๆที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือในแต่ละชุดที่ทำออกมาเนี่ยก็ตั้งราคาอย่าไปตั้งสูงชุดแรกๆคุณก็ทำมาสองสามหมื่นแปดพันก็ได้ถ้าชิ้นมันไม่ใหญ่เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าทำแล้วรีบไปเนี่ยนะฮะ oversupply มันก็จะเกิดการเหมือนไม่มีค่าขึ้นมาถ้าขึ้นราคาเร็วเกินไปถ้าราคาตันวันดีคืนดีคุณจะลงมันลงไม่ได้นะฮะเพราะคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็จะมา complain หรือเขาก็จะเสียหายเพราะฉะนั้นไอ้ขึ้นเนี่ยมันง่ายนะลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้น คิดให้ดีค่อยๆขึ้นสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ก็คิดว่าเวลาที่สนใจศิลปะ ขอให้ไปดูเยอะๆนะแนะนำให้ใช้เวลาดูสักอย่างน้อยหกเดือน ถึงแม้มีเงินในกระเป๋ามันร้อนเหลือเกินมันอยากจะซื้อกั้นใจไว้ดูหกเดือนดูใน บี เอ ซี ซี โมค่าหรือบ้านพิพิธภัณฑ์นี้ก็ได้แล้วก็แกลเลอรี่ต่างๆกิจกรรมด้านศิลปะแล้วก็ศึกษาใน ออนไลน์ศึกษาจากหนังสือแล้วหกเดือนนั้นน่ะคุณจะค่อนข้างเหมือนจะพบตัวเองว่าคุณอาจจะชอบงานอะไรจากนั้นคุณก็ select หนึ่งชิ้นก่อนเริ่มต้นนับหนึ่งนะฮะที่ที่คุณรู้สึกว่าเออมัน คุณอยู่กับเขาได้อยู่แล้วมีความสุขเห็นแล้วมันเพลินเหลือเกินอะไรก็แล้วแต่อันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญจากนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้ทางของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ